ผ่านไปสำหรับชุดนี้นะครับ นางแบบชุดต่อไปนะครับ นางธนิดา นิวรรำนะครับ ในนามประธานกลุ่ม และเด็กหญิงพอเพียง นิวรรำ ลูกสาวประธานกลุ่มนะครับ นางธนิดา นิวรรำนะครับ วันนี้มาด้วยชุดสำเร็จ ตัวเสื้อตัดจากหน้านาง กระโปรงทรงหางปลา ลายยกเพชรรวงข้าว พร้อมโชว์ผ้าไหมลายหนุมาน หาวเป็นดาวเป็นเดือน ทอหกตะกองานชั้นครู และเด็กหญิงพอเพียงมาด้วยชุดสำเร็จ ตัดจากผ้าลายสรงออกแบบโดยคุณธนิดาผ้าไหมงาม พร้อมโชว์ผ้าไหมลายหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ในนามบริษัทธนิดาผ้าไหมงามเมืองสุรินทร์จำกัดนะครับ ซึ่งในนามประธานกลุ่มเองท่านก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของความสวยความงามของผ้าไหมนะครับได้เปิดบริษัทธนิดาผ้าไหมงามเมืองสุรินทร์ขึ้น ในหลายโอกาสนะครับ รายได้ในการจำหน่ายผ้าไหมออนไลน์ ท่านก็ช่วยในกิจการสาธารณกุศลในโอกาสสำคัญสำคัญในหลายครั้งครับ
และสำหรับนางแบบคู่ต่อไปนะคะ นางสาวสิริมาเดือนเพ็ญค่ะ มาควงคู่กับนางสาวผกาทิพย์สายกระสุนนะคะ ซึ่งเป็นแอดมินร้านธนิดาผ้าไหมงามเมืองสุรินทร์นะคะ ในส่วนของนางสาวสิริมาเดือนเพ็ญนั้น สวมชุดตัดผ้าสำเร็จนะคะ ผ้าห้าตะกอ ยกลายลูกแก้วสี่พื้น ชุดออกแบบโดยธนิดาผ้าไหมงามนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ก็พร้อมที่จะโชว์ลวดลายผ้างานชั้นครูนะคะ ทอหกตะกอ ลายขานคู่มังกรค่ะ ในส่วนของนางสาวผกาทิพย์สายกระสุนนะคะ ก็สวมชุดตัดสำเร็จ ผ้าสองตะกอลายโบราณ ชุดออกแบบโดยธนิดาผ้าไหมงามค่ะ และทั้งสองท่านนะคะก็มาด้วยลายผ้างานชั้นครูทอหกตะกอ ลายขานคู่มังกรค่ะ ซึ่งเป็นลายมงคลอีกลายหนึ่งนะคะ ก็นางแบบทั้งสองท่านนะคะ ได้โชว์ผืนผ้าซึ่งเป็นลายมงคลนะคะ แล้วก็หาดูได้ยากเลยนะคะ ในส่วนของลายทั้งสองลายนี้ช่วงนี้ให้กำลังใจกันได้นะคะ แฟนคลับสามารถที่จะมอบดอกไม้ให้กับนางแบบทั้งสองท่านได้ค่ะ
ครับในลำดับต่อไปนะครับ เด็กหญิงนาตยาการกระสังนักเรียนโรงเรียนจอมเกล้าประชาสรรค์ และเด็กหญิงสุชิมาสายยศนะครับนักเรียนโรงเรียนจอมเกล้าประชาสรรค์ ในนามของบริษัทธนิดาผ้าไหมงามเมืองสุรินทร์จำกัดนะครับเด็กหญิงนาตยาการกระสังมาด้วยชุดตัดสำเร็จตัดจากผ้าไหมทอสองตะกอลายสก๊อตชมพู ชุดออกแบบโดยธนิดาผ้าไหมงาม พร้อมโชว์ลายผ้าชั้นครู ลายนกยูงรำแพนและเด็กหญิงสุธิมาสายยศ ชุดตัดสำเร็จตัดจากผ้าไหมทอสองตะกอลายสก๊อตฟ้า ชุดออกแบบโดยธนิดาผ้าไหมงาม พร้อมโชว์ลายผ้าชั้นครูทอหกตะกอ ลายนกยูงรำแพน ซึ่งบริษัทธนิดาผ้าไหมงาม เมืองสุรินทร์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ผ้าไหมงามของเมืองสุรินทร์ผ่านทางโซเชียลเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ถือว่า นำสู่ตลาดในโลกไอทีให้ทุกคนได้รู้จักครับ
ค่ะและนางแบบคู่ต่อไปนะคะ นางสาวชารินีทองสุขค่ะ สวมด้วยผ้าไหมนะคะ เป็นชุดสูทเป็นผ้าไหมสโลงหางกระรอกนะคะ ซึ่งเป็นผ้าทอโบราณ ลักษณะลวดลายเรียบง่ายนะคะแต่ว่าแฝงไปด้วยความประณีตงดงามนะคะ เพราะต้องทำการกระทบเส้นไหมด้วยน้ำหนัก กดทับประมาณ 50 กิโลกรัมต่อเส้นไหมหนึ่งครั้งนะคะ ต้องกระทุ้งนะคะ กระทบถึง 5 ครั้ง จึงจะสามารถพุ่งไหมเส้นต่อไปได้นะคะ จึงเป็นผ้าไหมที่มีคุณค่ามากมายเลยค่ะ ท่านที่สองนะคะ นางสาวธนอาจารีทองสุขนะคะ สวมผ้าไหมลายหางกระรอก